สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับนักพัฒน์อบตเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาดูวิธีการปลูกกล้วยกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นที่เราขุดออกมาจากต้นแม่ ถ้าเราหันฝั่งทางนี้ กล้วยก็จะออกเครือทางนี้นะครับจะออกเครือทางนี้ เราจะให้กล้วยออกเครือฝั่งตรงกันข้ามเพราะว่าลักษณะของการยึดของกล้วยก็คือต้องยึดติดกับต้นแม่ไว้ เครือก็จะออกไปฝั่งตรงกันข้ามนะครับ แล้วเราปลูกกล้วยอันนี้เป็นการปลูกกล้วย เพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน เราไม่ต้องปลูกทีละต้น เราปลูกไปเลยสองต้น คู่ไปอย่างนี้เลยครับ นะครับ ขุดหลุมไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่ครับเพราะว่ากล้วยนั้นเป็นพืชที่หากินหน้าดินนะครับ แล้วเราก็เอาดินใส่ไปดินใส่ไป กบไปเลย กบไปเรื่อยๆ ให้พอต้นกล้วยมันยืนไม่ล้มนะครับพอแค่นั้นพอ หรือท่านจะเหยียบสักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับ เหยียบให้มันแน่น แค่นี้เอง อย่างนี้น้ำก็ไม่ต้องลดนะครับเพราะว่าอาศัยจากน้ำในนาเราชื้นซึมเข้ามา เดี๋ยวพอรากกล้วยออกมันก็จะยึดหน้าดินแถวนี้บริเวณนี้ไม่ให้พังทลาย เยี่ยมครับอันนี้ได้ผล เร็วทันใจไวแน่นอนครับ ฝากไว้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับอีกหกเดือนมาดูกันกล้วยผมจะออกเครือ ไปทางฝั่งที่ดินสูงทั้งหมดทั้งแถว ขอบคุณครับ